เคครับผม
ครับผมนะ
ก็ตัดเข้าสู่การแข่งขันในรอบที่4นะระหว่างทีม Night Eagle กับทางด้านทีม yoe IRONMEN นะครับสถานการณ์ตอนนี้นะครับ2เกมแรกนะ yoe IRONMEN ออกนำไปก่อนครับแล้วเกมตะกี้ครับทางด้านของ Night Eagle ครับไล่ตีตื้นขึ้นมาเป็น1-2ครับผม เดี๋ยวมาดูเกมที่4ครับว่าใครจะได้เกมนี้ไปถ้าเกิด yoe IRONMEN ได้ไปเนี่ยเขาจะเข้ารอบไปรอชิงชนะเลิศเลยนะครับส่วนถ้าเกิด Night Eagle ได้ครับมีเกมที่5แน่นอนครับผม นะฮะ สักครู่เดียวนะ แล้วคุณใส่แว่นทำไมครับ
ฮะ
แอบหลับเหรอ
ไม่ได้แอบไม่ได้แอบ
<laughs> เนียนนะเนี่ยเนียนนะเนี่ยนะฮะ
ไม่ได้แอบครับผม
เนี่ยหนุ่มหน้ามนคนนี้ครับเขามีชื่อว่าลูกชิ้นนะ
<laughs>
นะใช่ปะ
ไม่ได้แอบฮะพอดีแบบ
นายลูกชิ้นนี่ครับ
แสงมันบังตาฮะก็เลยใส่ไว้
เหรอ ครับเฮ้ยเช็ดน้ำลายหน่อยเหรอ
ไม่ใช่ไม่ต้องใช้ฮะ
<laughs> โอเคนะครับสักครู่เดียวนะ
ตอนนี้ครับก็เดี๋ยวรอครับให้ทางฝั่งของ
รอพี่กิมจิฮะ
Night Eagle ฮะกับทางฝั่งของyoe IRONMEN เนี่ยคิดแผนกันสักเล็กน้อยฮะแล้วก็จัดระบบจัดทีมกันก่อนเราจะได้เริ่มการแข่ง แมตช์นี้เป็นแมตช์สำคัญครับใครชนะก็ชนะเลยฮะใครแพ้ก็ยังไม่ชนะครับต้องต่ออีกเกมนึงฮะ
นี่ครับ ใครแพ้มันก็จะชนะได้ไงล่ะครับ มีสาวมาให้กำลังใจด้วยนะเมื่อกี้นะฮะ นะครับคุณ อันนี้ของเราเอง โอเคครับเกมการแข่งขันในรอบที่4ครับเริ่มขึ้นแล้วนะฮะ โอเคครับฉากนี้คือว่า
เฮเมลดอฟนะฮะ ก็จุดยุทธศาสตร์ของ map นี้ครับอยู่ตรงทางด้านขวานะครับที่เป็นปราสาทใหญ่ๆนั่นเองนะฮะ
นี่ครับ Yo IRONMEN when the Night Eagle ครับ2-1ครับ นี่ครับฉากนี้ครับยุทธศาสตร์ครับคือด้านบนนั่นเองฮะที่เป็นด้านของ เนินเขานะครับ เนินเขาแล้วมีปราสาทอยู่ด้านบนนะครับถ้าเกิดใครขึ้นไปแล้วเนี่ยลงไม่ทันนะครับ
ก็ติดไงฮะ
ทีมอาจจะแพ้นะ
<laughs>
นะเห็นหลายทีแล้วชอบขึ้นไปกันเยอะๆครับแล้วลงมาการหารไม่ทันนะโดนลัชเข้าไปแล้วก็แพ้นะ เราดูเหมือนทางด้าน Night Eagle ครับ กำลังจะเข็นรถถังขึ้นภูเขาแล้วครับผมนะฮะ มาดูรถถังกันเล็กน้อยครับทั้งคู่ใช้รถถังอะไรกันบ้างครับ Night Eagle ครับมี110มี MX 50 100มี S3 มีT32 มี T69 และมี T1 2คันส่วนด้านของ Iron Man ครับมี110เช่นเดียวกันและมี MX 50 103คันมี KV5 ครับแล้วก็มี T11 ไอ T1 ครับ2คันนั่นเองครับผม ก็มาดู KV5 ของทีม yoe IRONMEN ครับที่ว่าถึงนักถึกหนาเนี่ยเกมนี้จะช่วยเขาได้อีกหรือเปล่าครับ นะฮะ แล้ว Iron Man ก็เข็นรถถังขึ้นมาตรงทางด้าน นี่ฮะ
แล้วเจอแล้วครับ
ด้านกลางครับนะครับข้างล่างน่าจะไปพี่กิมจิแล้วขอดูหน่อยแล้วพี่กิมจิ พี่กิมจิครับ พี่กิมจิครับด้านล่างบวกแล้วพี่กิมจิ พี่กิมจิครับพี่กิมจิเหมือนจะได้ยินแล้วนะก็กำลังจะตัดภาพให้เรานะนี่ครับขอบคุณมากพี่กิมจิครับ
เป็นทางรถถังหนักนะครับของทางยูรันแมนครับเจอกับสเกลนะของทาง ทาง Night Eagle ครับแต่ว่ายังยิงไม่ได้นะเพราะว่าเมื่อกี้เหมือนจะติด
ใช่ครับ อะไรก็ระเบิดไปแล้ว
สิ่งก่อสร้างแล้วก็ระเบิดไป
ตอนนี้ยิงได้แล้ว ครับ
เรียบร้อยฮะ
ไนอีเกิลเสียไปก่อน1คันแล้วครับผม ทางด้านของ yoe IRONMEN เนี่ยใช้แผนบล็อกขวาเข้ากลางนะครับส่วนทางด้านของทีม Night Eagle เนี่ยเล่นแผนบุกเร็วครับอ้อมอ้อมอ้อมทะลวงหลังนะครับนะฮะ แล้วเนี่ยครับ yoe IRONMEN ครับไปหมดเลยครับทั้ง7คันครับไปที่ธงครับแล้ว Night Eagle ครับอยู่ด้านบนครับเขาลงมาไม่น่าจะทันนะถ้าลงมาช้านี่ไม่ทันครับต้องรีบลงมาแล้วครับเนี่ย Night Eagle ออเฟนครับแล้วบวกกันในวันนี้เรียบร้อยอีกหนึ่งคันแล้ว Night Eagle รีบกลับมาแล้วครับ เนี่ยฮะทางด้านของ IRONMEN ครับมาตรงกลางกันหมดเลยครับ5คันบุกหมดครับผมนี่ครับแล้วส่งทางด้านของKV เหมือนจะไปขัดตาทัพตรงด้านกาบขวาครับมายืนเฝ้าครับแล้วตรงกลางครับมากันหมดเลยนะครับ AMX ครับ11 T1 ครับมากันหมดเลยหวังจะ cap ฐานแล้วอ้อมมากันรู้ว่าทางด้านของ Night Eagle เนี่ยเขาจะลงมาจากภูเขาเพื่อที่จะมากันแล้วเนี่ยดักฆ่าจังหวะนี้ครับ3คันครับทางด้าน Night Eagle แหลมมา1คันครับเป็นทางด้านของ AMX นะแหลมมา1คันนะ แวบๆครับแล้วเนี่ยครับมาแล้วครับผม Night Eagle นะดังไงครับ นี่ครับแล้วมา cap แล้วครับนี่ครับ เป็นทางด้าน110ครับที่มา cap ฐานไว้ครับเวลาผ่านไปนะเหลืออีก1 นาทีครึ่งเท่านั้นครับแชมป์ต้องเป็นของทีม IRONMEN ครับ แล้ว Night Eagle ครับมากันแล้วครับรีบมากันแล้วเนี่ยใช้แผนรถถัง110บังทีหนึ่งครับโอ้นี่ฮะใช้ทีหนึ่งสองคันมา cap แล้วก็เอา110มาบังครับมาบังครับแล้วเวลาเหลือประมาณ30วิครับ มาดูกันครับเกมนี้เป็นอย่างไรแล้วรถถังทางด้านของ Night Eagle ครับระเบิดไป2คันแล้วนะครับแล้วเนี่ยครับเขาจะกลับมากันฐานไหมครับนะแต่ทันหรือเปล่าครับมาดูกันครับแล้วบวกด้านหน้านี่มันก็กลับมายากเพราะว่าทีม IRONMEN ครับส่งรถถังหนักมา4คันครับดักฆ่าครับแล้วทางด้านทีม Night Eagle ทะลุมาครับที่ฐาน cap ครับเป็นทางด้านของT69ที่ทะลุมาครับแต่แล้วก็นี่ฮะไล่มากับกัดกันได้ทันครับทางด้านของ IRONMEN ถอยครับผมT69ครับโอ้โหต้องชมว่า T69 มาได้เร็วมากครับและก็ถอยทันครับ ตอนนี้สถานการณ์ครับ Night Eagle เหลืออีกแค่3คันเท่านั้นครับขณะที่ IRONMEN ครับเหลืออยู่5คันครับ แล้วก็นี่ครับ มาอีกแล้วครับ IRONMEN ครับไป cap อีกแล้วครับอีก2คันครับ โอ้ Night Eagle เหลือ3คันนะ ตอนนี้ครับ นี่ครับ
คันนี้นะฮะโดนประกบหน้าประกบหลังนะฮะสำหรับทาง IRONMEN คันนี้นะฮะ และต้องเริ่มถอยแล้วฮะตอนนี้เลือดเหลือ500เท่านั้นครับมาสมทบอีกเลือดเหลือประมาณ200เท่านั้นฮะ ทางฝั่งของ Night Eagle นะเลือดเหลือประมาณ700ฮะและ3คัน 4คันนะฮะ
โอ้ 4-1ครับ
จะไปไหวยังไงฮะก็ต้องพังไปครับ
แล้วก็เรียบร้อยครับ
ตอนนี้ทางฝั่งของ Night Eagle ครับเหลือเพียงแค่2คันเท่านั้นฮะรับมือตึงมือมากครับสำหรับทาง Night Eagle ฮะและเหลือคันสุดท้ายแล้วครับสำหรับทาง Night Eagle นะ เก็บทางฝั่งของ yoe IRONMEN ไปได้1คันฮะอ้อมมาด้านหลังครับ
และก็เหลือแค่คันเดียวครับ
และเจอแล้วฮะ
โอ้โห
เลือดเหลือประมาณ400นิดๆเท่านั้นฮะตีตะขาเหมือนจะพังครับขยับอะไรก็ไม่สะดวก
แล้วพิมพ์ GG เลยครับนะฮะ เรียบร้อยเลย GG เลยครับ เป็นอันว่าครับ Night Eagle ครับ พลังสี ไม่ขึ้นเลยมาสีฟ้าวะ
พลังสีส้มถูกแล้ว
สีส้มนะ เงือบครับนะ Night Eagle สีฟ้าครับพ่ายแพ้ต่อพลังสีส้ม yoe IRONMEN ไปครับผม 3-1 ครับนะฮะ ตากะที่บอกว่าทีมไหนชนะเกมแรกครับ ชนะ 100% ครับ ยังใช้ได้ผลอยู่นะครับ ทีมไหนชนะเกมแรกครับ ชนะแน่นอน 100% นะ ผมบอกแล้วครับว่าอย่าเพิ่งรีบทายผลนะ ให้จบแมตช์แรกก่อนค่อยทายเลยครับ ไม่เชื่อนะ นะครับ เงิบเลยนะ Night Eagle ครับ
คือต้องบอกว่า Night Eagle เนี่ยขึ้นเนินไปจริงๆมันหลักที่ถูกนะฮะจุดยุทธศาสตร์อยู่ตรงนั้นเพียงแต่ว่าทางยูโนแมนเนี่ยเขาไม่รอไงฮะ
ครับ
เขาบุกเร็วเลยเข้ากลางและจบเลยฮะ
นะ ใช่ครับ เห็นหลายทีนะฮะ ขึ้นไปทางด้านของบน castle นะครับ ปราสาทด้านบนนะ ขึ้นไปบนดอย แล้วโดนบุกเร็ว มันกลับมากันไม่ทันนะ แล้วเกมนี้ก็ทำให้เห็นอีกหนึ่งครั้งนะว่าการขึ้นไปด้านบนแล้วโดนบุกเร็วเนี่ย มันลงมาป้องกันไม่ทันครับ และก็ไม่ทันจริง ๆ ด้วยครับ ขอแสดงความดีใจกับ 10% ที่ทายว่าหน้าทีม yoe IRONMEN นะ และก็ขอแสดงความสมน้ำหน้านะครับ
เสียใจเสียใจ
<laughs> เสียใจนะ กับทางด้านทีมสีฟ้านะ พลังสีฟ้าที่ทายไป 90% เนี่ยนะ ถ้าใช้บุกเร็วก็ชนะครับ เอาแล้วไงครับ เดี๋ยวคู่ต่อไปครับ เป็นด้านของทีมPVP Super Friend ครับ นะฮะ PVP Super Friend พบกับทางด้านของทีม TE ครับ ทีม Affinity นะ นี่ครับ ถ่ายหน้าเว็บไม่ขึ้นเลย วิธีที่ดีสุดคือการบุกครับ วิธีที่ป้องกันที่สุดการบุกนะ เฟซก็ยังไม่ขึ้นนะ คุณคอปเลิฟนะ คุณเคป๊อปเลิฟเดี๋ยวมาทายที่หน้า TGPL นะครับ เดี๋ยวเราจะเปิดให้ก่อนคู่ที่ 2 เริ่มขึ้นแป๊บหนึ่งนะครับ คือแข่งปุ๊บเราจะเปิดทายผลเลยนะ ดูเรื่อยๆครับ ผมบอกว่าเปิดทายผล ก็ไปทายผลเลยนะ ผมบอกเปิดตอนไหนก็ไปทายตอนนั้นนะครับนะฮะ ถ้าผมบอกยังไม่เปิดก็ยังไม่ต้องไปทายนะ ผมว่ายังไม่เปิดนะนะครับนะผมยังไม่เปิดทายยังไงมันก็ทายไม่ได้นะ ต้องรอให้ผมเปิดก่อนนะครับนะผมเป็นตัวเปิดให้นะครับ
ครับนะ
ตามนั้น
ตาม
next match ครับนะ PVP Super Fan พบกับทีม a f f i n i t y ครับ นี่ครับ
efficiency นะชื่อเรียกยากนิดนึงครับนะ
TE นะฮะนี่ครับ PVP Super Fan เจอกับทางด้านของ TE ทีมนี้ครับ นะ PVP สู้เฟนครับแชมป์เก่าครับ นะ เดี๋ยว คู่ต่อไปเดี๋ยวเรากลับมาพบกันแล้วจะเปิดให้ทายผลนะ สักครู่เดียวนะพบกับสิ่งที่น่าสนใจสักครู่หนึ่งนะ เดี๋ยว มาพบกับคู่ที่2นะครับนะไม่ต้องเสียใจไปครับคนที่ทายว่าสีฟ้านะครับโอกาสหน้ายังมีนะครับผมเชื่อว่านะครับการที่เราทายผิดเนี่ย มันต้องเราต้องทายชนะสักครั้งนึงครับไม่มีใครจะผิดเสมอไปครับนะ
ผมไง
ไม่มี เออว่ะ
<laughs> ผมไง
ไม่มีใครนะผมเชื่อว่านะครับ ไม่มีใครจะทายผิดเสมอไปครับ ผมเชื่อว่ามันต้องทายถูกสักครั้งหนึ่งนะครับนะ
ครับนะ ตั้งแต่เล่นมายังไม่ทายถูกเลยฮะฟันไป6เละ6เลยฮะ
ไม่ต้องเสียใจครับไม่ต้องเสียใจนะมีอีกหนึ่งคู่นะครับเอ้ยมีอีก2คู่ด้วย ก็คู่ชิงด้วยนะครับมีคู่ชิงด้วยนะเดี๋ยวมีอีก2คู่นะก็คู่ Night Eagle กับไม่ใช่คู่ PVP กับ TE นะแล้วใครชนะจะเข้าไปเจอกับพลังสีส้ม yoe IRONMEN ครับผมตามนั้นนะครับเดี๋ยวพบกับสิ่งที่น่าสนใจสักครู่เดียวเดี๋ยวพบกับคู่ที่2ครับผม